วีรกรรมของแชงค์ในอดีตที่เกี่ยวข้องกับโลกิถูกเฉลยอย่างเป็นทางการแล้ว และตอนนี้โลกิกำลังจะถูกฆ่าซะแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับ คลิปนี้ครับโดยทำการอัปเดตแบบเร่งด่วนสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นั่นเองครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันพีซครับหลังจากที่งดไปนะครับผมแล้วต้องบอกว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้ก็งดกันไปเยอะด้วยนะครับผมเอะอะงดแป๊บแป๊บงดเอะอะงดนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวงดเดี๋ยวงดเดี๋ยวมานะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมขึ้นปีใหม่ขึ้นศักราชใหม่แล้วครับก็หวังว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่ดีนะสำหรับแฟนๆวันพีซนะแล้วก็ยังไงก็ต้องสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับมาเข้าสู่เรื่องราวในคลิปนี้เลยดีกว่าครับว่ามังงะวันพีซตอนล่าสุดนี้ครับมีเนื้อหาอะไรบ้างครับวันพีซตอนนี้มีชื่อตอนว่าแผ่นดินที่รอคอยแสงอาทิตย์ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเราได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์ครับโดยยักษ์บางคนก็เชื่อว่าเทพพระอาทิตย์นั้นจะเป็นผู้มาปลดปล่อยครับและคนยักษ์บางคนนั้นก็เชื่อว่าเทพพระอาทิตย์นั้นเป็นเทพแห่งการทำลายล้างครับมีคนยักษ์คนหนึ่งเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกิและกษัตริย์ฮาราวครับแล้วก็มีการบอกครับว่าชายที่หยุดยั้งโลกิเมื่อหกปีก่อนเนี่ยก็คือแชงค์ผมแดงนั่นเองทางด้านโซโลเองเนี่ยพอได้ยินว่าเฮ้ยโลกิมันเก่งใช่ไหมครับผมตัวโซโลเองเนี่ยก็สนใจในความแข็งแกร่งของโลกิครับโดยตอนนี้ครับผมทั้งลูฟี่โซโลแล้วก็นามิครับทั้งสามคนนี้เนี่ยต้องการจะเอากุญแจไปทำการปลดโซ่ตรวนให้กับโลกิครับตอนนี้ครับตัดมาที่ทางด้านชายสวมฮูดนะครับผมไอคนที่เป็นผู้บุกรุกนั่นเองครับโดยคนปริศนาคนนี้ครับก็มาชักชวนโลกิครับผมบอกว่าโลกิเนี่ยมาเข้าร่วมเป็นภาคีอัศวินเทพด้วยกันไหมแต่ก็ปรากฏว่าโลกินั้นปฏิเสธไปครับตอนนี้เราได้รู้จักชื่อของผู้บุกรุกผู้หญิงแล้วด้วยครับโดยผู้บุกรุกผู้หญิงนั้นมีชื่อว่าจุนโกะครับจุนโกะเปิดเผยว่าพลังของเธอนั้นครับใช้แขนเสื้อยาวที่มันคล้ายๆกับผ้าพันแผลเป็นอาวุธครับและด้วยการที่โลกิปฏิเสธคำชักชวนนะครับก็ดูว่าตัวจุนโกะเนี่ยต้องการจะฆ่าโลกิทิ้งนั่นเองครับแต่แล้วครับผมหมาป่านะครับผมตัวยักษ์ใหญ่เนี่ยก็ได้มาทำการช่วยเหลือโลกิเอาไว้นะโลกิเองเนี่ยดูว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงครับเขาก็ไม่อยากจะเข้าร่วมภาคีอัศวินเทพครับก็เลยทำให้หมาป่าที่มาปกป้องโลกินั้นครับถูกฆ่าไปซะแล้วครับปิดท้ายตอนนี้ครับด้วยคำพูดของโลกิครับโลกิพูดด้วยความเครียดแค้นครับว่าเขาเนี่ยจะต้องทำลายล้างโลกใบนี้ให้ได้ครับผมแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับก็เป็นการเปิดประเด็นขึ้นมาประจำปีนี้ที่น่าสนใจนะ เฮ้ย อ่ะ เราก็ได้รู้เรื่องราวที่เราเคยคาดการไปแล้วนะครับ เช่น คนที่หยุดยั้งโลกิเป็นแชงค์นะครับ แล้วก็ไอ้บุคคลปริศนาพวกนี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับภาคีอสูรเทพครับ จะมาชวนโลกิเป็นภาคีอสูรเทพซะด้วยนะครับผม แต่แต่ก็กลายว่ามีเรื่องที่น่าสะเทือนใจนะ โลกิแม่งปฏิเสธคำชักชวนเป็นภาคีอัศวินเทพครับทำให้ผู้บุกรุกครับไอ้เจ้าดาร์คแชงค์รวมถึงจุนโกะเนี่ยครับผมฆ่าหมาป่าที่มาปกป้องโลกิไปซะแล้วนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนี้เรื่องราวในตอนนี้เต็มๆจะเป็นยังไงครับก็ต้องไปรอชมกันในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งอะนะเอาละครับเมื่อจบเนื้อหาของการอัปเดตแบบเร่งด่วนแล้วครับเรามาเข้าสู่ช่วงถามดีๆตอบกวนๆกันต่อเลยดีกว่าครับคอมเมนต์แรกที่เลยครับถามอย่างน่าสนใจครับว่าแล้วผลปีศาจสมองในตัวเวก้าพังเนี่ยจะกลับมาด้วยเหรออันนี้เขาก็ถามนะครับในเชิงที่ว่าเอ๊ะเวก้าพังเนี่ยตายไปแล้วนี่นาแต่ว่าร่างโคลนของเวก้าพังเนี่ยกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมาใช่ไหมครับเท่ากับว่าเวก้าพังกำลังจะมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเอ๊ะไอเวก้าพังเนี่ยมันมีผลปีศาจนี่นาแล้วผลปีศาจสมองของเวก้าพังเนี่ยมันจะอะไรยังไงครับผมมันจะยังใช้ได้อยู่ไหมอะไรประมาณนั้นนะเออคอมเมนต์เขาน่าจะอยากรู้ในประเด็นนี้นะสำหรับเรื่องผลปีศาจสมองของด็อกเตอร์เวก้าพังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้หายสาบสูญไปไหนนะเพราะการทำงานของผลปีศาจสมองของเวก้าพังเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงโดยตรงกับหัวกระบาลกับหัวสมองของเวก้าพังนั่นแหละครับเวก้าพังเนี่ยยิ่งมีความรู้เพิ่มพูนมากเท่าไหร่หัวสมองก็จะโตมากขึ้นไปเท่านั้นนะแล้วหัวของเวก้าพังเนี่ยเวก้าพังก็ตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไปเก็บรักษาไว้กลายเป็นคลังข้อมูลกลายเป็น Punk Record ครับซึ่งจากเนื้อเรื่องที่สื่อออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่า Punk Record เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ดีอยู่นะครับอ่ะก็โดนพวกร่างแยกของเวก้าพังเนี่ยชิงไปจากยอร์กแล้วนั่นเองนะมันก็คือยังไม่ได้หายไปไหนนะครับผมเมื่อสมองของเวก้าพังยังอยู่ Punk Record ยังอยู่นะผมก็เลยมองว่าไอ้ผลปีศาจที่มันเชื่อมโยงเป็นส่วนหนึ่งกับสมองของเวก้าพังเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ไปเกิดใหม่นั่นเองครับเพราะว่ามันถูกเก็บรักษาในลักษณะนี้ไปแล้วนะครับเพราะนั้นครับสำหรับความคิดส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอ่ะผลปีศาจก็ไม่ได้ไปเกิดใหม่อะไรหรอกนะครับผลปีศาจสมองที่ทำงานร่วมกับ Punk Record เป็นส่วนหนึ่งกับ Punk Record ไปแล้วนะครับก็จะทำงานได้ตามปกติครับร่างแยกต่างๆของเวก้าพังถ้าจะเชื่อมโยงกับ Punk Record อัปโหลดข้อมูลกับ Punk Record ก็จะทำได้ตามปกติครับรวมถึงร่างโคลนที่สมบูรณ์ของเวก้าพังถ้าได้ออกมาจากแคปซูลและมีบทบาทก็จะสามารถเชื่อมโยงกับ Punk Record ได้เหมือนกันนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นครับผลปีศาจสมองหรือ Punk Record ครับก็จะยังทำงานได้ตามปกติเหมือนดังเดิมนั่นแหละครับตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคอมเมนต์นี้บอกครับว่าไม่เห็นพีคเลยท่านอิมมาเองเลยสิถ้าเป็นจริงนะสนุกแน่ อันนี้หมายถึงตัวละครผู้หญิงที่มีผ้าพันแผลใช่ไหมเออก็เห็นแบบหลายคนหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับที่มีการบอกว่าไอ้ผู้หญิงผ้าพันแผลเนี่ยคงเป็นท่านอิมออกโรงเองอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอ่าส่วนตัวผมก็มองว่า ไอ้ท่านอิมเนี่ยมันก็ไม่น่าจะออกโรงเองนะเออตาม step ของตัวบอสเนี่ยมันคงไม่ออกมาต่อสู้เองคงไม่มาภาคสนามเองแบบง่ายๆนะครับมันต้องแบบว่าสั่งกงสั่งการอะไรตามสไตล์ของมันนะนะเพราะฉะนั้นครับผมสำหรับตัวละครที่บุกรุกมายังเอลบาฟทั้งสองคนครับผมมองว่าไม่ได้มีตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นท่านอิมหรอกนะถึงแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้มีข้อมูลของเขาที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคอมเมนต์นี้บอกว่าไข่บนเรือโรเจอร์เนี่ยคือนกฮูกนั่นแหละแล้วก็เป็นยูเรนัสเดี๋ยวก่อนนะประเด็นนี้ยังไม่จบอีกเหรอ ไข่บนเรือโรเจอร์เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ๆถ้าจะบอกว่าเป็นนกฮูกที่อยู่ในเอลบาฟก็ดูแล้วตามอายุตามช่วงเวลามันก็ไม่ตรงกันนะครับเพราะว่าไอ้นกฮูกตัวนี้เนี่ยก็ถูกบอกนะครับว่าอยู่ที่เอลบาฟมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับซึ่งการที่อยู่มาเป็นร้อยปีเนี่ยยังไงมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรือโรเจอร์อยู่แล้วอะเรือโรเจอร์มันเพิ่งถูกสร้างเองนะผมทอมเป็นคนสร้างนะมันไม่เกี่ยวกับนกฮูกอยู่แล้วนะส่วนอาวุธโบราณยูเรนัสครับอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะเคลียร์แล้วนะครับในระดับหนึ่งนะไข่ของโรเจอร์กับอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยเชื่อมโยงกันเลยครับเพราะตามในเรื่องที่สื่อออกมาเนี่ยก็ดูว่าอาวุธโบราณยูเรนัสนั้นเนี่ยจะอยู่ในการครอบครองของท่านอิมนั่นเองครับซึ่งณตอนนี้ยูเรนัสก็คืนชีพขึ้นมาแล้วครับจากการที่มีพลังงานอมหาศาลเนี่ยเป็นแหล่งเชื้อเพลิงอย่างมาเธอร์เฟรมนั่นเองครับเมื่อมาเธอร์เฟรมใช้งานได้ก็เลยกลายเป็นว่ามาเธอร์เฟรมนั้นเนี่ยไปปลุกอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสขึ้นมาซะแล้วนั่นเองนะซึ่งนั่นแหละครับผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับไข่โรเจอร์เลยนะส่วนไข่โรเจอร์จริงๆแล้วก็เป็นปริศนาที่แฟนวันพีซแบบเดานู่นเดานี่มาเยอะนะครับผมแฟนวันพีซก็คงอยากรู้นะว่าไข่บนเรือโรเจอร์มันคืออะไรผมเองก็อยากรู้นะ <laughs> ก็คาใจเหมือนกันว่าแม่งไข่อะไรวะแต่นั่นแหละเออก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการบอกอะไรที่ชัดเจนสักทีนึงครับผมก็รอดูตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะผมว่าไข่บนเรือโรเจอร์มันมันจะคืออะไรนะมันจะมีประเด็นสาระสำคัญอะไรไหมหรือว่าไม่ได้มีประเด็นสาระสำคัญอะไรก็รอดูกันไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับอยากเห็น reaction ลูฟี่ตอนเจอกับแชงค์ร่างมืดอันนี้ก็น่าสนใจครับผมส่วนตัวก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเจอกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าไอ้เจ้าแชงค์ร่างมืดมันอยู่ในเอลบาฟหรือว่าจะสร้างปัญหาในเอลบาฟในขณะที่ลูฟี่เองก็อยู่ในเอลบาฟเนี่ยเพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเจอกันอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเจอกันเนี่ยอ่าลูฟี่ก็อาจจะตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับที่เห็นคนใบหน้าเหมือนแชงอะไรแบบนี้นะแต่นั่นแหละครับไม่ช้าก็เร็วลูฟี่มันก็ต้องแยกแยะออกได้อยู่ดีนะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าหรือว่าคนที่บุกรุกมายังเอลบาฟเนี่ยไม่ได้เป็นแชงตัวจริงอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าข้อสังเกตก็อย่างเช่นอ่ะรอยแผลเป็นไม่มีอะไรแบบนี้ครับกับคนที่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วแบบมีกลิ่นอายที่ไม่ใช่แชงนะครับผมมีท่าทีเป็นศัตรูอะไรแบบนี้เนี่ยลูฟี่เองมันก็น่าจะแยกแยะออกได้ถึงความแตกต่างอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันซื่อบื้อถึงขนาดที่ว่าแยกแยะไม่ออกนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะเออก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าถ้าได้พบเจอกันเนี่ยจะมีการปะทะต่อสู้อะไรกันหรือเปล่านะถ้าต่อสู้กันแล้วไอ้เจ้าแชงร่างมืดหรือว่าไอ้เจ้าดาร์กแชงเนี่ยมันจะเก่งแข็งแกร่งสักแค่ไหนครับผมก็ต้องรอดูกันไปตามเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งครับคอมเมนต์นี้บอกว่าผลวาร์ปเนี่ยดูกากไปเลยเมื่อมีวาร์ปของคนอื่นโดยที่ไม่ต้องใช้พลังอ่าอันนี้ก็น่าจะหมายถึงผลวาร์ปที่แวนออเกอร์ใช้อยู่ใช่ไหมกับไอ้คนบุกรุกที่บุกรุกมาอย่างเอลบาฟเนี่ยก็แบบเปิดวงเวทแล้วก็วาร์ปมาได้เหมือนกันนะครับเขาก็เลยแบบบ่นๆว่าโอ้โหพลังนู้นพลังนี้ก็วาร์ปได้ทำให้แบบผลวาร์ปมันดูกากไปเลยดูแย่ไปเลยแกทำให้ฉันดูแย่อะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมมองว่าผลวาร์ปก็ไม่ไม่ได้ดูกากหรอกนะเพราะว่าเรียกว่าไงอ่ะประโยชน์หรือว่าการใช้งานมันก็แตกต่างกันไปนะครับไอการเปิดวงเวทแล้วก็วาร์ปเข้ามาในเอลบาฟเนี่ยผมว่ามันเป็นในเรื่องความสะดวกในเรื่องของการเคลื่อนที่ครับเปิดวงเวทไปยังเมืองนู้นเมืองดีได้ตามต้องการสามารถลอบเข้าไปในเมืองนั้นได้ตามต้องการครับแต่ว่าพลังในลักษณะนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าใช้เคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างสะดวกนะแต่ถ้าพูดถึงบนวาร์ปเนี่ยนอกจากจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งด้วยความรวดเร็วแล้วนะครับผลวาร์ปเนี่ยจุดเด่นเลยคือมันคือความเร็วนะครับมันต่างกันนะไอการเปิดวงเวทเนี่ยกว่าแม่งจะวาร์ปมาได้แม่งต้องเปิดวงเวทก่อนถูกไหมแล้วก็ตัวค่อยโผล่มานี่ก็คือแตกต่างกันแล้วแต่ถ้าพลังวาร์ปคือแม่งวาร์ปจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้ในทันทีเลยครับความรวดเร็วก็แตกต่างกันแล้วนะแถมพลังวาร์ปนั้นครับด้วยความรวดเร็วที่วาร์ปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วและมีความอิสระในการเคลื่อนที่เนี่ยมันยังสามารถใช้พลังวาร์ปนี้นะครับวาร์ปอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างความสับสนให้กับศัตรูได้ด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับผมยังไงผมก็มองว่าพลังวาร์ปเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นที่ดีกว่านะครับรวดเร็วกว่าคล่องแคล่วกว่าสร้างความสับสนให้กับศัตรูได้ดีกว่านั่นเองครับแล้วก็ใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ได้เยอะกว่าอย่างมากเลยล่ะครับไอการเปิดวงเวทเพื่อวาร์ปเนี่ยมันก็จะอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนที่แต่เป็นหลักนะครับถ้าใช้ในเรื่องของการต่อสู้ก็คงไม่สะดวกเท่าไหร่นะ <laughs> กว่าแม่งจะวาร์ปกว่าแม่งจะเปิดวงเวทอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ไม่ทันกินนะผมคงโดนศัตรูแบบเตะต่อยไปซะก่อนนะนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นั่นเองครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มฝอยที่เพจเราขายด้วยนะครับอร่อยจัดอร่อยจริงนะผมอย่าลืมซื้อไปกินซื้อไปทานกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ